สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธค่ะ ที่ 15 พฤษภาคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ จินตนา Channel เหมือนเดิมค่ะ ลงแนวทางฮานอย ฮานอยมัดรวม 4 นอยค่ะ คุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ 4 นอย มีนอยเฉพาะกิจพิเศษ ปกติและ VIP ค่ะ ค่ะ 4 นอยนี้นะคะ ของอาจารย์ต้อยนะคะ อาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะ ของอาจารย์ต้อยให้แค่ 2 นอยนะคะ คุณผู้ชม มีนอยปกติแล้วก็ VIP 2 นอยเท่านั้นค่ะ ประหยัดประหยัดเนาะค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขก็ให้มาน้อยๆค่ะ แล้วก็ยังให้มีหน่อยน้อยอีกพร้อมค่ะ คุณผู้ชม ยังมีแค่ 2 นอยอีกค่ะ ประหยัดมากค่ะคุณผู้ชม ประหยัดพื้นที่ ประหยัดสตังค์เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าไปม่วนทุกมื้อค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยไม่หลุดนะคะ คุณผู้ชม เพิ่งหลุดเมื่อวานกับข้ามวันเมื่อวานวันซืนค่ะ คุณผู้ชม เมื่อวานซืนค่ะ หลุด แต่จริงๆอาจารย์ให้มา กะให้มาบ่ครบค่ะ คุณผู้ชม เมื่อวานนี้แกตัดออก เพราะว่าเมื่อวานให้มา 6 คู่ ปกติจะให้มา 8 คู่ ก็คือไปกลับด้วยค่ะ 8 คู่ ถ้าไม่ไปกลับก็คือตรงๆเลยก็คือ 4 คู่ค่ะ คุณผู้ชม ปกตินะคะ แต่เมื่อวานแกตัด 8 ออกค่ะ คุณผู้ชม ก็เลยมา 80 เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ น่าเสียดายค่ะ วันนี้ตามต่อค่ะ คุณผู้ชม ถ้าได้แล้วหยุดค่ะ ถ้าหลุดแล้วไปต่อ มีแค่ 2 นอยนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ แนวทางการคำนวณค่ะ มีเข้ามีหลุดให้คุณผู้ชมพิจารณาเองเด้อค่ะ จินตนานำมาฝากมาต้อนสำหรับ FC คนเก่าคนเดิม จินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง ที่ติดตามมาตลอดนะคะ ขอให้ปัง ขอให้หมาน ขอให้มีโชคทุกๆคนค่ะ แล้วก็ผู้ที่มาติดตามใหม่ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็ขอให้เข้ามาแล้วให้มีแต่ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ เนาะค่ะเนาะ กันทุกคนถ้วนหน้าค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ คุณผู้ชม แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้ค่ะ เฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แล้วก็ของอาจารย์ต้อย ปกติและ VIP ค่ะ คุณผู้ชม ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ฮานอยมัดรวม 4 นอยค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ค่ะ ขึ้นเวทีก่อนหมู่นะคะ คุณผู้ชม ออกฉากด้วยอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ จอจะเข้าสามตัวมาทุกมื้อทุกมื้อค่ะ คุณผู้ชม ให้ได้ลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ แนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ เด่น 5 กับ 3 ค่ะ จับคู่ให้ 4 นอยค่ะ คุณผู้ชม มีแค่ 4 คู่ แล้วก็ตัวกัน 2 คู่ค่ะ รวมทั้งหมด 6 คู่ แต่ว่าเน้น 4 คู่ค่ะ มี 5 35 ค่ะ คุณผู้ชม ให้มา 5 กับ 3 เป็นตัวเด่นตัวรูดค่ะ มี 35 75 11 44 แล้วก็ตัวกันค่ะ 24 แล้วก็ 52 ค่ะ ให้มาหน่อยค่ะคุณผู้ชมของอาจารย์ยอดเนาะ จะปังกันไหมวันนี้ก็ตามดูกันค่ะ แล้วก็ 3 ตัวค่ะ 4 หางค่ะคุณผู้ชม เป็นตัวเน้น 2 หางเป็นตัวกันค่ะ 335 275 411 744 กันค่ะ 152 แล้วก็ 224 แคปหน้าจอค่ะ ของเก่าของเดิมเมื่อวานค่ะ คุณผู้ชมเข้าไปที่ 03 ค่ะ ของอาจารย์ยอดนะคะ วันนี้ตามต่อค่ะ ของอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะคุณผู้ชม อาจารย์ต้อยรวมโชควันนี้ให้มา 3 กับ 4 เป็นตัวเด่นตัวรูดค่ะ 2 นอยนะคะคุณผู้ชมมีแค่ 2 นอยค่ะ ของอาจารย์ต้อยมีแค่ 2 นอยค่ะ ปกติกับ VIP ค่ะคุณผู้ชม ให้วิ่งรูด 3 กับ 4 ค่ะ วิ่งรูด 3 กับ 4 จับคู่ให้ 72 73 64 84 แล้วก็ตัวกลับค่ะคุณผู้ชม 27 37 46 48 ค่ะ ตัววินค่ะ ของอาจารย์ต้อยให้วิน 2 3 4 6 7 8 ค่ะคุณผู้ชม ตัววินของอาจารย์ต้อยไม่ค่อยหลุดนะคะ คุณผู้ชมไม่ค่อยจะหลุดเลยค่ะ หลุดยากค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็ให้นำไปเป็นแนวทางของวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 นี้วันนี้นะคะ เมื่อวานอาจารย์ต้อยให้มาหลุดค่ะ ปกติเพิ่นจะให้มา8คู่ค่ะ ไปกลับค่ะเป็น 8 คู่ จริงๆเพิ่นให้มาแค่6คู่ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ก็เลยหลุดไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สังเกตตัวนี้เพิ่นค่ะคุณผู้ชม สังเกตตัวนี้เลย เพราะว่าเพิ่นจับมาจากตัวข้างบนเนี่ยค่ะ เด่น 6 6 7 8 มันก็มี 8 นำค่ะคุณผู้ชม แต่เพิ่นบ่จับเนาะค่ะ มันก็เลยมาเข้าตัว อันนี้นำค่ะ มาเข้าตัววินค่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 ค่ะ มาดามคำนวณให้มาวันนี้ค่ะ เด่นรูด 8 กับ 0 ค่ะ จับคู่ให้ 89 80 81 แล้วก็ 88 ค่ะคุณผู้ชม 00 ค่ะ ส่วน 0 มี 09 01 แล้วก็ 07 นะคะคุณผู้ชม 00 คือตัวเบิร์นค่ะ แล้วก็เน้นให้ 89 09 แล้วก็ 80 ค่ะคุณผู้ชม 00 88 ค่ะ ตัวเน้น บนล่าง 4 นอยค่ะคุณผู้ชม มีทั้งหมด 4 นอยค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 3 ตัว 4 หางค่ะ มี 809 801 807 แล้วก็ 880 ค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ ดูของเดิมเมื่อวานวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 ค่ะ มาดามให้มา 2 กับ 4 เข้าตรงๆค่ะคุณผู้ชม เฉพาะกิจ 942 ค่ะ แล้วก็ VIP 23 บนเลยค่ะคุณผู้ชม ไปต่อค่ะ ท่านสุดท้ายค่ะ ก็คือของหมอตีค่ะ คุณผู้ชม หมอตีก็เข้าทุกวันเหมือนกันค่ะ หมอตีเข้ามาใหม่ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชม หมอตีก็แตกทุกวันค่ะ สองตัวนะคะคุณผู้ชม ไม่มีหลุดค่ะ แล้วก็วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 ค่ะ หมอตีให้ 0 กับ 8 ค่ะ เป็นตัวรูดตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม วิ่งรูดเลยค่ะ 0 ได้แก่ 02 03 04 07 08 ค่ะ รูด 8 ได้แก่ 82 83 84 87 แล้วก็ 89 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ฮานอยวันนี้ 4 นอย ไปกลับบนล่างค่ะ เฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แคปหน้าจอเลยค่ะ ค่ะ จินตนาขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ขอให้หมาน ขอให้รวย ทุกๆคนเด้อค่ะ คุณผู้ชม ให้หมดหนี้หมดสิน ให้มีเงินมีทองอย่าขาดมือทุกๆมื้อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปต่อไปจินตนาจะลงลาวพัฒนาของวันนี้ค่ะคุณผู้ชม รวมเซียนนะคะ ติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ